ทุกคนเราโดนต้ม สภาพสุดท้าย ของการมาเคาท์ดาวน์นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thirdview นะครับ
วันนี้พวกเราอยู่ที่กวางโจว塔
通道，请不要逗留。感谢您的
อ้าวไม่พูดต่อละ
各位游客朋友，
เอ้า ก็กวางโจวถาก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เราอยู่ที่
cantontower ตอนนี้เพิ่งเป็นเวลา2 ทุ่มเท่านั้น มวลหมู่มหาชน ตอนนี้ รวมคนอยู่ที่นี่กันหมดแล้ว
คนเป็นล้าน
เป็นล้านเลยเหรอพี่ cantontower ใครที่รู้จักกวางโจวก็จะต้อง รู้จัก หอคอยนี้แน่นอนนะครับ ภาษาจีนเรียกว่า 广州塔
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปี 2024 วันนี้พวกเราก็จะมาเคาท์ดาวน์กันที่ cantontower กันนะคะ
มีหลายคนมาเคาท์ดาวน์ที่นี่นะครับ ที่กวางโจวมีหลายจุดมากๆ เราเลือกเป็นจุดนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนถ้าพูดถึงกวางโจวก็จะเห็น หอคอยเนี้ยแน่ๆนะครับ
游客朋友，现广州塔景区实行高
จิ๋ว
อันนี้ข้างหลังผมนะครับ กวางโจวชื่อกังถานะครับ เป็นกวางโจวโบราณของที่จีนสร้างในปี 1619 นะครับ เป็นราชวงศ์หมิง ราชวงศ์หมิง แล้วก็เจดีย์เนี้ยนะครับ มันได้รับอิทธิพลจากฮวงจุ้ย แล้วก็เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในเจดีย์หนึ่งในหอคอยที่ นำแบบลาภนำโชคมาให้เมืองกวางโจวนะครับ ซึ่งหอคอยชื่อกังถานะครับ มันจะอยู่ด้านหลังผมใช่ไหม แล้วพอฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นกวางโจวถานะครับ เป็น หอคอย cantontower เลยนะครับ ตรงนู้น
ไหนๆแล้วก็มา cantontower แล้ว แล้วเราก็จะเล่าเกี่ยวกับ cantontower ให้ฟัง cantontower นี่นะ ก็เคยเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในโลกด้วย แต่ตอนนี้โดนโตเกียวสกายทรีแซงอันดับไปแล้ว แล้วก็ความสูงของ cantontower เนี่ยอยู่ที่ 104 เมตร บน cantontower มีภัตตาคารด้วยค่ะ แล้วก็มี ชิงช้าสวรรค์ที่เป็น bubble เขาเรียกว่า bubble tram เป็นลูกแก้วอะที่ รอบๆหมุนรอบๆตัวอาคาร เดี๋ยวแปะรูปให้ดู คนน่าจะเคยเห็นกัน เนี่ยจาก cantontower น่ะ สามารถมองวิวได้ แบบเป็นวิวเมือง Guangzhou เลย แต่ถ้าใครอยากดูวิวแบบตัว อาคารหอคอยสูงๆเต็มๆอ่ะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ที่เรามาก็คือมาฝั่งที่เป็นตัวหอคอยมันอยู่เลยอ่ะ
แล้วก็พี่เห็นว่าฝั่งนู้นนะครับ มันมีสวนดอกไม้ด้วยใช่ไหม แล้วก็มี วิวที่คนอ่ะถ้าเกิดจะถ่ายเต็มเต็มตัวหอคอย cantontower ไปอยู่ฝั่งนู้นกันซะเยอะ ไปถ่ายฝั่งนู้นกันเยอะเนาะ
ใช่ แต่ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เหมือนที่เรามาตรงนี้ ตรงนี้ก็มีสวนเหมือนกัน เรานั่งนี้ประดับไฟสวยมาก
เรามาตั้งแต่2 ทุ่ม แล้ว กำลังรอเที่ยงคืนเพื่อเคาท์ดาวน์แล้วก็ถ่ายพลุ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าบรรยากาศ การเคาท์ดาวน์ เข้าวันปีใหม่ของประเทศจีนเป็นยังไง
A few moments later.
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหมไม่ใช่
ตอนนี้เขาปล่อย
เขาปล่อยลูกโป่งกัน
ลูกโป่งกันนะครับ
ดูสิเขาปล่อยลูกโป่ง
ไม่เห็น กัน ทุกคนเราโดนต้ม ตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีจุดพลุ ตั้งกล้องไว้ซะดีเลย โอเค รีบกลับแล้ว เพราะว่าตอนนี้หมู่มวลมหาชนกำลังกลับ เราต้องรีบกลับเหมือนกัน เพราะว่าตอนเนี้ยรถไฟก็ไม่มีอะไรไม่มีต้องเรียกแท็กซี่เรียกแกร็บอย่างเดียวครับตอนนี้ Happy New Year ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Happy New Year ค่ะ
离开，不要在此逗留。请各位有。大家有序离开，
ทุกคนไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่ ปีใหม่ละ ไฮไลท์อยู่ที่ตอนกลับครับ สภาพสุดท้าย ของการมาเคาท์ดาวน์นะครับ รอรถไปเลย1 ชั่วโมง ตี 2ยังไม่ถึงบ้าน ทุกคนครับ เริ่มต้นวันอย่างสุดยอด ตอนนี้เป็นเวลา 3:30 น.เรารอรถไปแล้ว
เรา
3 ชั่วโมงครึ่ง ไม่มีแกร็บมารับ เพราะว่าคนทั้งประเทศ คนทั้งกวางโจวน่าจะกำลังเรียกแกร็บพร้อมกันหมดเลย
และทุกคนก็ปั่นจักรยานกลับเยอะมาก แล้วก็เดินกลับเยอะมาก
ใช่ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับ ซึ่งดูจากในแมปแล้ว ต้องเดิน 3 ชั่วโมงเท่าไหร่
3 ชั่วโมงครึ่ง
3 ชั่วโมงครึ่งถึงจะถึงที่พักของเรานะครับ เช้าพอดี พอดีกินข้าวเช้ากินข้าวต้ม
แล้วก็นอนต่อ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราดูกันครับว่าเราจะใช้วิธีไหนในการกลับ
ยอดไปเลย ยอดไปเลย ยอดไปเลย
วันที่ 1 เดือน 1 ปี 2025
Happy New Year สุดๆไปเลย
จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ไปงานเทศกาลของประเทศจีน เราเห็นข่าวมาเยอะแล้ว แล้วก็มีคนเตือนมาเยอะ ว่า อย่ามางานเทศกาลของจีน ไม่ว่าจะเทศกาลอะไรก็ตาม เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วมันจะแบบเบียดด้วย เดินทางลำบากด้วย ของจริง
ไม่ลองไม่รู้ ต้องเจอกับตัว
ถ้า เราเดิน แล้วแบบไม่มีทางแบบ ประเทศจีนเรียกว่าตาเชอนะครับ ตาเชอคือการเรียกรถเรียกแกร็บอะไรเงี้ยเหมือนที่ไทย ถ้าเราเรียกรถไม่ได้เลย เราจะถึงที่พัก 7 โมงเช้า <laughs> เราเรียกตั้งแต่เที่ยงคืน นิดๆเที่ยงคืนกว่าครับ ตอนนี้เข้าสู่ 4 ชั่วโมง ไม่มีวี่แวว ไป ดูกัน วันแรกของปี ลุย
ไปกันต่อ คนเดินเต็มเลย ได้ยินไหมโอ้จังแหบ เห็นบอ
ตี 4ยังมีคนเดินอยู่เห็นไหม เพราะว่า ไม่มีใครเรียกรถได้เหมือนกันครับ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรความฝันไม่ใช่ความฝันเรียกว่าความฝันนั่นแหละที่แบบว่าอยากไปเที่ยว ไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆมัวซัวนี่แหละ ฝันเป็นจริง
ทำไมฝันต้องเอาพี่มาด้วย <laughs> พี่ไม่อยากเดินไปเรื่อยๆ
ก็พี่เคยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปไง
<laughs> ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
<laughs> แบบเหมือนขอพรปุ๊บได้ปั๊บ
ซวยอ่ะ คือ ไม่ใช่แค่ผมสองคนนะที่เป็นคนไทยที่มาดูกวางโจวถา มาดู cantontower แล้วแบบ fail เพราะจริงๆที่เราอ่านมามันคือจะบอกว่า พอเที่ยงคืนนะครับเขาจะมีจุดพลุ จุดดอกไม้ไฟ แต่พอมาถึงปุ๊บ เงียบ เงียบ เงียบมาก แล้วก็พอกลับ ก็คือ เราเห็นว่าไอ้รถไฟใต้ดินอ่ะคนเยอะมาก ก็เลย โอเค ออกมาเรียกรถมาเรียกรถ Grab ข้างหน้า สรุป เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ลุย ทุกคนครับ เราไม่ต้องเดินกลับแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราเจอแท็กซี่แล้ว
นิ่ง
ก็คือ เราเดินมาแบบหลายกิโลอยู่เนาะใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขึ้นแท็กซี่แล้วก็กลับห้องแล้วนะครับ เอาเป็นว่าปีใหม่ เยี่ยมจริง
ขอให้ทุกคนมีความสุข
ๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย